สวัสดีค่ะ Happy Birthday ค่ะ
Happy birthday
สวัสดี
ค่ะ คุณทักษิณคะขอถามคำถามแรกก่อนเลย เจ็ดสิบ ปีที่ไม่อยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนบ้านวันนี้คือสโลแกนนี้ขอถามความรู้สึกของคุณทักษิณหน่อย
สตาฟเขาทำให้
เป็นเป็นเอ่อ ถือว่า จริง ๆ แล้วมันทุกทุกคนอะ อยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุขเหมือนอยู่บ้าน อยู่บ้านเรามีครอบครัว มีเพื่อนฝูง มีอาหาร มีวัฒนธรรม มีสิ่งแวดล้อมที่เราเติบโตและชินมา ก็เป็นปีนี้เป็นปีแรก ก็ถือว่า มีความหมายและมีความสุขมาก นี่ก็แล้วก็ อีกสองวัน ก็จะเป็นวันสำคัญของคนไทยแล้ว พวกเราก็เลยมีความสุขกันมากว่า เรามาอยู่เมืองไทย อยู่มาได้มีโอกาสร่วมเฉลิมฉลอง เจ็ดสิบสอง พรรษาของพระเจ้าอยู่หัว ร่วมกับคนไทยด้วย ก็ถือว่ามีความสุขมากครับ
ขอพรอะไรให้ตัวเอง วันนี้ขอพรอะไร
ก็ มันผมว่า ผมใช้คำว่า health is precious คือสุขภาพมีค่าที่สุด นั้นก็ทุกคน อายุวัย เกิน ห้าสิบห้า ไปเนี่ย ต้องเริ่มดูแลเรื่องสุขภาพ เพราะมันจะสำคัญที่สุดกับชีวิตเรา
สำหรับบ้านเมืองอะคะ
เอ่อถ้าเรามีพลังอยู่ เราก็สามารถทำงานให้บ้านเมืองได้มาก ถ้าเรายังรักษาร่างกายเรา สมองแจ่มใส ทำอะไรช่วยบ้านเมืองได้ ก็เป็นเรื่องเป็นประโยชน์ฮะ
ปีที่แล้วคุณอิงเพิ่งจะโพสต์บอกว่า อ่าอยากจะ จัดงานวันเกิดให้กับคุณทักษิณที่ประเทศไทย แล้วปีนี้เนี่ยก็เป็นความเป็นจริงหมดแล้วทุกอย่าง
ครับ ก็ วันนี้ก็ได้ทำบุญฮะ ก็ได้นิมนต์พระที่เคารพนับถือมา สวดมาให้พร แล้วก็ได้ถวายเพลพระ แล้วก็ได้กินข้าวง่ายๆ กับคนใกล้ชิด นะครับ ทั้งนักการเมืองทั้งนักธุรกิจญาติพี่น้องก็มีความสุขดีครับ
บรรยากาศก็ถือเห็นว่าอบอุ่นมากนะ
อบอุ่น
รัฐมนตรีพวกสสพวกคนรู้จักคนใกล้ชิดก็มาหาคุณทักษิณอวยพรอย่างทุกครบถ้วนเลย
ก็ครับ ครับ ไม่ต้องตีตั๋วเครื่องบินไป
ปีปี
ไม่งั้นทุกปีเนี่ย คุณอิงนี่ขาประจำต้องตีตั๋วเครื่องบินก่อน
ช่วงนี้ไม่เคยอยู่เมืองไทย
Happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. นะครับ
ขอบคุณมากมากสุขภาพแข็งแรค่ะ
ขอบคุณครับ หน้าตาสดใส ยิ้มทั้งวัน มันเป็นมันเป็น ความอิ่มใจอะนะ ก็ลูกๆก็อยู่หลานเต็มบ้าน น้องๆเต็มไปหมดก็มีความสุข มันเป็นครั้งแรก ในรอบ ที่สิบเจ็ดสิบแปดปี ก็มีความสุข
อันนี้คือสุขที่สุดในชีวิตแล้วนะคะ
แน่นอนครับ
ลูกๆให้ของขวัญเป็นอะไรบ้างอะคะคุณอิงให้เป็นของขวัญเป็นอะไรบ้าง
แน่นอน โอ้
ไม่บอก ทำไมอยากรู้อะ แล้วแต่พ่อเลย
ก็ ลูกๆเขา เห็นทางเข้าบ้านไม่สวย เขาก็เลยรวมตังกันไปซื้อเปียโนมาให้ ไอ้นายบอกแล้วพ่อจะได้ไม่เหงา เวลาเล่นเองไม่เป็น
ชอบฟังเพลง
ก็ให้ผีเล่นให้
เฮ้ย ไม่นอนแล้วคืนนี้ กลับบ้านแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บายบาย